ครับสวัสดีครับเจอกันครับกับช่องบ่าวเจ๋งคนอุบลครับ ครับช่วงที่สองครับสำหรับคลิปที่สองเนาะครับเนาะ ของวันที่สามสิบครับกรกฎาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ ครับตัวนี้เป็นว่าวตัวใหม่นะครับขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรครับผม ครับ ตัวนี้ เฮ็ดขึ้นมาใหม่ๆครับงานโชว์โค้งครับใหม่ธรรมชาติยังไม่มีเจ้าของนะครับ ย้ำนะครับยังไม่มีเจ้าของนะครับครับ นี่ครับ ให้มึงงานบ่าวเจ๋งคนอุบลเนาะครับเนาะ ครับว่าเป็นยังไงครับสำหรับตัวที่สองของค่ำคืนนี้ครับมีทั้งเบิดอยู่สี่ตัวครับหลังจากบ่าวเจ๋งคนอุบลล่องตัวสีแดงเมื่อกี้เนาะครับเนาะผ่านเฟซ ผ่าน เพจเพจส่วนตัวไปแล้วครับ ก็ขึ้นดีครับขึ้นดีเลยตัวนี้ครับ ไปเอาเอาตัวนี้ไปผมรับประกันเลยครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ครับ นี่ครับสำหรับวาวตัวใหม่ครับตัวที่สองครับ สวยมากครับวาวสองห้องละครับ สองห้องยังบ่มีนะครับจะเฮ็ดสองห้องมืออื่นครับตัวสีแดงเนาะ ครับตามคิวครับผมครับ ครับจะถ่ายงานครับการมัดการติดนะครับลงสแลกเก็บเงาให้อย่างดีครับ นี่ครับ งานทุกๆอย่าง แม้กระทั่งการมัดการติดนะครับ ให้เบิ่งครับมา เพื่อบ่ให้เกิดการเสียเวลานะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับผม ครับมาเดี๋ยวมาชมกันครับว่าสิขึ้นหรือสิเป็นยังไงนาะครับเนาะ สิจบโดยจักเทศครับแต่เมื่อกี้นี่จบโดยเทศหนึ่งครับ เทศหนึ่งว่าบ่เอียงบ่มีปัญหาเลยครับ ครับ เดี๋ยวบ่าวเจ๋งขออนุญาตมัด สายซุ่งก่อนนะครับ ครับ สำหรับคลิปที่สองครับปล่อยผู้เดียวครับสบายสบายชิวๆครับผม บ่ต้องไปซีเรียสครับ นี่ครับติดถนนคือเก่าครับ ที่เดิมปากซอย ครับของวันที่สามสิบเนาะครับเนาะ ครับ บ่าวเจ๋งคนบนสีย้ำก่อนนะครับว่าสนูใบนี้สีหาวในเด้อครับเพราะว่า เพราะว่า ตั้งไว้ ขั้นร้อยยี่สิบเซนครับ ล่องไม่ไปเรื่อยๆครับผม มา เดี๋ยวมามึงมารับชมกันเนาะ ครับ ครับนี่ครับ สำหรับไผเขามาแล้วครับสำหรับไผเขามาแล้วนะครับเนาะถ้ามาคลิปนี้ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เป็นสักหนึ่งกำลังใจให้บ่าวเจ๋งคนอุบลในการถ่ายทำคลิปนี้และถ่ายทำคลิปต่อๆไปในเด้อครับ มีทั้งเบิดอยู่สี่ตัวครับมื้อนี้ครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ ที่สองของค่ำคืนนี้นะครับของสี่ตัว ของสี่ตัวนะครับ มา เพื่อบ่ให้เกิดการเสียเวลานะครับบ่าวเจ๋งคนอุบล ที่ ไปเรียนนะครับขอภาวนาให้ขึ้นเทื่อเดียวครับ เพราะมีวาวอยู่อีกสองตัวครับที่รอครับไป พี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับสวัสดีครับพี่รักเดียวรักจริงครับผม เดี๋ยวมาชมกันครับสำหรับคลิปที่สองของวันที่สามสิบ กรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ สิเป็นยังไงเนาะครับพี่น้องเนาะ ครับ มาลุ้นอันนี้ซอยบ่าวเจ๋งเนี่ยครับ ครับ มา เต็มที่อยู่แล้วครับ บ่าวเจ๋งกับบ่มีบ่าวดอกครับพี่น้อง เอาตรงๆครับบ่มี บ่มีบ่าวครับ บ่มีว่าวเรียนของเจ้าของครับ ครับ แต่ว่าวเรียนของเจ้าของบ่าวเจ๋งคนอุบลก็คิดแบบนี้เสมอนะว่า ว่าวที่บ่าวเจ๋งคนอุบลแบ่งให้พี่น้องไปเรียนครับก็ซ้ำว่าวเจ้าของแหละครับ บ่าวเจ๋งก็จะเฮ็ดเต็มที่ครับ เฮ็ดเต็มที่ให้ขึ้นดีที่สุดครับ ขึ้นดีที่สุด และก็เกิดข้อผิดข้อบกพร่องน้อยที่สุดครับผม ครับตอนนี้ลมดีนะครับลมบนดีมากเลยตอนนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับสักหนึ่งแชร์ครับผม หนึ่งแชร์บ่าวเจ๋งคนอุบลก็มีความสุขมีแห้งแหละครับในการถ่ายทำคลิปยาวๆไปเลยครับสี่คลิป สี่ไลฟ์สดนะครับมา ขออนุญาตวางกล้องนะครับฟังเสียงสนุกเอาด้วยครับพี่น้องก่อนขึ้นสวัสดีครับบ่าวเจ๋งลมดีป่ะครับเดี๋ยวรอฟังเสียงสนุกเอาเลยครับ จะขึ้นบ่ขึ้นเนาะ บ่าวเจ๋งคนอุบล สีนับหนึ่งหอดสามนะครับ ฟังเสียงสนุกนะครับว่าได้ถือกล่อง ครับ มา เอานะครับ หนึ่ง สองสามไป เอาไหมครับพี่น้อง พอดีห่าง บองแลน มัน มันเป๋ครับเมื่อกี้ เอาไหมครับเอาไหมครับว่าวฉีกออกไปฟังอันนี้ฟด ว่าวเป๋ครับเมื่อกี้ว่าวเป๋ <laughs> เอาไหมครับ นี่แหละครับเรียนผู้เดียวครับก็ตรงนี้อุปสรรคเล็กๆน้อยๆนะครับ <laughs> เรียนเนี่ยมันขึ้นพร้อม ครับ พอดี ผมฉีกมาฟังขวามือเกินไปครับตั้งบ้าบานี่เสือกมันมันหวนเสือก เสือกมันไปคนละข้างครับ เดี๋ยวมาเมืองครับอีกคลิปไหมคลิปอีก อีกเทียดเทียดไหมเนาะ เดี๋ยวมาเมืองกันครับนี่ครับตัวเบา ครับ มา ผิดพลาดเล็กๆน้อยๆครับบ่เป็นหยังครับ เรียนไหมครับผม แป๊บหนึ่งนะครับสักครู่นะครับพี่น้องครับ สักครู่นะครับ สักครู่เด้อครับ พอดีว่าเกิดปัญหานะครับเมื่อกี้ แต่ก็บ่ได้มีหยังนะครับ ครับเคลียร์ปัญหาที่ว่าตั้งวาล์วไว้ครับ ตั้งวาล์วไว้มีปัญหาเล็กๆน้อยๆครับ ครับ ให้มึงโค้งวาล์วไว้ก่อนนะครับ ครับมา เรียบร้อยครับ ตอนนี้ลมดีแห้งนะครับลมดีมากๆเลยตอนนี้ นี่ครับใส่ยางมัดไว้ ครับ มาพี่น้อง เดี๋ยวมาเมืองกันครับอีกคลิป อีก อีกเทื่อครับ เมื่อกี้เกิด ข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนะครับ เมื่อกี้เกิดข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆในการแล่น ครับ เที่ยวนี้น่าจะไม่มีปัญหาแล้วครับบัดนี้ ครับ เดี๋ยวมาชมกันครับ จะเป็นยังไงเนาะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวมาชมกันครับอีกคลิปหนึ่ง โมเมนต์คลิปหนึ่งครับคลิปนี้แหละครับ <laughs> ในเทศที่สอง ครับ ไปเขามาแล้วก็ทักทายกันได้เลยครับธนูอาจจะบ่ได้ขึ้นอาจจะบ่ได้ดังเลยครับ ครับ เพราะว่า เดี๋ยวบ่าวเจ๋งควายสีมาดีดเอาครับ เดี๋ยวบ่าวเจ๋งควายมาดีดเอาอะไรที่หลังนะครับเพราะว่า ทิศทางของเสือกครับกับ กับวาวกับลมมันไปคนละทางกันครับ ครับต้องจูนเล็กๆหน่อยๆครับเที่ยวนี้ ครับ ตั้งว่าวผิดเสือกครับ เสือกอีกข้างหนึ่งครับว่าวล่มไปอีกข้างหนึ่งนะครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับอีกบ่อึดใจครับอีกสามสิบวิ ได้เรียนแน่นอนครับ <laughs> นะครับพี่น้องบ้านนี้ มาเมืองกันครับ มา บ่าวเจ๋งคนอุบลสินับหนึ่งหอดสามนะครับพี่น้องเลยจะเรียนเลยนะครับ รอฟังเอานะครับ เอานะครับ หนึ่ง สองสามไป ครับ สวัสดีครับคนเขาเมืองนะครับสวัสดีครับน้องเล็กครับผม ครับ ตอนนี้ขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวกำลังปล่อยเชือกครับตอนนี้ ครับ โอ้ลมดีแห้งครับแต่ลมอยู่สูงเด้อ ครับ ลมอยู่สูงแห้งครับ กำลังปล่อยเชือกครับ เมื่อกี้ดีแลนครับพื้นที่มีจำกัดครับต้องใส่ฝีมือนะจักหน่อยในการดึงวาล์วขึ้นครับคันดึงวาล์วบ่ขึ้นครับก็คือจบครับ เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันครับว่าจะเป็นยังไงเนาะ ตอนนี้กำลังปล่อยเชือกอยู่เด้อพี่น้อง ครับ จะปล่อยไปสี่ร้อยเมตรเลยครับ เดี๋ยวมามึงกันครับว่าว่าวสิหมุนจะเอียงบ่ เพราะว่าตัวใหม่ครับ เพราะว่าตัวเมื่อกี้ตัวสีแดงว่าเจ๋งกะเลียนนี่ครับเบิดคู่นะครับ อู้นิ่งแห้งครับตัวนี้ อุ้ยลม เต็มสิบให้เก่าเลยครับตอนนี้ ครับขึ้นสูงขึ้นสั้นครับ เดี๋ยวจะลองเรียนครับวัดอาการว่าวาวถึกลมแห้งอีเป็นยังไงครับ บ่หมุนครับตัวนี้ ครับวิธีเทคนิคหนึ่งในการแต่งวาวนะครับ ผมจะใส่วิธีการแลนครับแลนก็คือ คันเปรียบเทียบก็คือวาวถึกลมแห้งครับ คันเฮาแลนวาวหมุนหรือเอียงไปฝั่งใดก็คือว่าบ่ผ่านครับ แต่ตัวนี้บ่บ่หมุนนะครับ เพราะว่าสนเข้ากันไว้ครับเพราะว่า แต่งวาวตอนใดครับสะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์จะเอียงมาฝั่งนี้ตลอดเลยครับจักเป็นจังไดดอก ครับก็เลยสนเข้ากันรัดเลยครับเมื่อกี้ถึงว่าจะเป็นเทศแรกก็สร้าง เพราะว่าอย่ามันเอียงไปทางบ้านคนฟังผุนนะครับฟังไฟฟังผุน ครับมา เดี๋ยวเช็คอาการวาวเขาชักหานาทีก่อนนะครับก่อนที่เอาลงครับ ครับโอ้ยเมื่อยครับพี่น้องหิวน้ำ <laughs> ย่านเดี๋ยวเอาตัวนี้ลงครับบานี้ก็จะเอาอีกตัวหนึ่งเอาอีกสองตัวมาครับตัวสีดำและก็ตัวสีส้มครับ มาครับ ครับ นี่ก็น่าจะผ่านครับตัวนี้น่าจะผ่านแล้วแหละ ครับ สำหรับค่ำคืนนี้ก็มึงกันไปยาวๆเลยนะครับยาวๆเลยตัวนี้ก็เป็นเทปที่สองครับของตัวที่สองมีทั้งเบิดอยู่สี่ตัวครับสีร่องครับ ครับ ล่มก็มาเป็นช่วงๆครับแต่ก็ ล่มซ้ำนี่ก็สามารถหูว่าวาวเอียงบ่เอียงได้นะครับเพราะว่า ตอนนี้นี่คือผมส่องเห็นวาวผมเลยนะพี่น้อง ส่องเห็นวาวผมเลยเพราะว่าไฟตัวนี้ผมซื้อมาบาทละสี่ร้อยห้าสิบบาทครับ ที่ซื้อมาไต่กบ หาปูหาปลาโดยเฉพาะครับใส่ได้ประมาณ หกชั่วโมงครับ ในการไต่นะครับ และก็สามารถส่องเห็นปลายกกย่างหรือปลายหรืออิหยังไกลๆครับใน รัศมี สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยนี่เห็นชัดครับ ครับ ตอนนี้รู้สึกว่าฟ้าสิเริ่มปิดจักหน่อยครับ ครับ สวัสดีครับพี่น้องสิบเก้าคนเนาะครับเมื่อกี้สามสิบคนแล้วนะครับเนาะ <laughs> ลงมารอบเด็กครับบ่ได้ถ่ายรอบเช้าให้พี่น้องมึงเนาะ คันเป็นรอบเช้าคือสิดีครับพอได้เห็นวาวเนี่ย <laughs> กันเว้าเนี้ยคันถ่ายยามมื้อแลงก็สิว่าขี้ตัวกันเนาะครับขึ้นดีบ่ดีก็ว่าตัวไปเนาะ ครับ โอเคครับ จะเข้าหน้าหนาวมาเลยครับ อีกสองเดือนนะครับคิดว่าคาดว่าอีกสองเดือนครับเข้าม่านแล้วครับเข้าเริ่มม่านจักหน่อยนี่ก็จะหนาวแล้วครับช่วงน้ำน้ำขึ้นน้ำแกงขึ้นครับ อีกเดือนหน้านี่แหละครับคิดว่าเดือนหน้าอีกประมาณ เดือนสิงหาไปเดือนสิงหานี่น่าจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับเนาะ ก็เริ่มสิมาหน้าหนาวแหละ หนาวจักหน่อยแล้วแหละ เดือนหน้าเนี่ยครับ ครับ แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมมา ครับ <laughs> โอเคครับสำหรับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองเนาะค่ำค่ำคืนนี้ครับผมสวัสดีครับพี่ต้นซักเนาะครับเขามารับชมเนาะครับ รู้สึกว่าเรา มาพี่ต้นซักเนาะครับเนาะตัวสีแดงเมื่อกี้นี่ผมเทียบผ่านเป็นทีเรียบร้อยนะครับพี่บ่มีผิดหวังแน่นอนครับผมรับประกันเลยตัวสีแดง ครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวสีเหลืองครับตัวนี้ก็ยังบ่มีเจ้าของครับ เป็นตัวที่สองของค่ำคืนนี้ แต่ตัวที่สามครับผมจะจัดให้เลยครับเป็นตัวสีส้มครับถ้าจำไม่ผิดเป็นของพี่ต้นสักนะครับ ได้ขอมาสองตัวครับ อีกสิบห้านาทีรอชมไลฟ์สดได้เลยนะครับผ่านเพจบ่าวเจ๋งคนอุบลครับผม เต็มที่แน่นอนครับ ครับแต่ก่อนตอนนี้ขออนุญาต ปิดคลิปนี้ก่อนครับเพื่อจะถ่ายคลิปต่อๆไปครับ เซฟแบตไว้นำครับผม คลิปที่สองของค่ำคืนนี้เอาไว้แค่นี้เนาะครับเนาะ ไปเขามาแล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับไปเจอกันคลิปสามครับตัวที่สามไลฟ์สดผ่านเพจคือเก่าครับ ตัวสีส้มครับสวัสดีครับ